คนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกับผมอีกครั้งกับ 1 วันของผมใน Zenless Zone Zero นั่นเอง เฮ้ยอันดับแรกเลยนี่ สุ่ม ลอตเตอรี่ <laughs> ชึบ โอ้โหกระดูกจัดไปครับผมเกลือ เกลือไหมไม่รู้แต่สำหรับผมคือมันเกลือ <laughs> โอเค ทำอะไรดีอ่ะ1 วันใน Zenless โอ้ผมรู้ว่าทำอะไรดีปะ หาตีสมุดกันทุกคน เฮ้ยตีสมุดมันไม่มันว่ะ ปะ ฟาร์มแฟกกันดีกว่าปะ let's go มาปะผมไม่รู้ว่าฟาร์มแฟกอะไรดีแต่อันนี้น่าจะมันปะฟาร์มแฟกให้น้องหลามกันดีกว่าปะ let's go ทีมที่เอาลง เอาแนะนำเร็วโอ้โหทีมนี้ไม่เอาลงเอาทีมนี้ดีกว่า ถึงจะมีน้องหลามก็เถอะแต่ นี่เบอร์นิต let's go มาไม่รู้ว่าด่านนี้ต้านทานไฟไหมนะแต่โอเคมา เปิดเลยละกันอ้าว เอาใหม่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 รอบเมื่อกี้ไม่นับรอบเมื่อกี้ไม่นับผมไม่ได้ลงแฟกให้น้องหลามนานมาก โอเค
全部巻き上げる。
โอ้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  โอ้โอ้โอ้สับตัว โลก่อนเปิดไม่รู้ combo ถูกไหมนะผมชอบ combo แบบมั่วๆ สวย ตี พลิกมาปั๊บโอเคอ้าวโลหมดแย่ละ เติมโลก่อน
無駄だって。
ตี
おー、
โอเค
爪が汚れる。面倒。押し流されろ。戦場に
โอเคสู้เสร็จละมาดูว่าจะเกลือหรือไม่ เช็คดิเช็คดิเช็ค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  เห็นแล้วผมเงียบเลย <laughs> เฮ้ยเพราะว่าผมรู้ละ เรากลับมาเจอกันตรงนี้เลยดีกว่าสัปดาห์หน้า ป่ะ โอ้โหตอนนี้เขาจะ combo มั่วเลย สมแล้วที่เป็นสีโอ้เกรดเอ combo โคตรมั่ว เฮ้ย ได้อยู่ไม่เกลือมาก ไปตาต่อไปกันดีกว่า
風。
เฮ้ย ตานี้ดูคอมโบดีขึ้นว่ะ โอ้โห แกงน้อยดิ มา เราไม่สนใจแล้ว เวลาเราจะสนใจแฟกว่าจะเกลือหรือไม่ ออฟลองโคตรดีแต่ เอ้ย มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ เอ้ย อ๋อ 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 ชิ้นที่3นี่ว่ะ เออ ก็ใช้ได้นะ ก็ใช้ได้ เดี๋ยวเก็บเอาไว้พิจารณาแล้วกันนะ รีบบ่นเกินเมื่อกี้ผมขอโทษ ลืมดูว่ามันออฟ เอ้ย ชิ้นที่3ไปตาต่อไปกันดีกว่า <laughs> ขำแห้งแล้วนะ มา เรามาเปลี่ยนดันกันบ้างดีกว่า เอาเป็นดันแบบฟาร์มให้เบอร์นิสบ้าง มา โอ้โห โคตรมันบอกเลย เผา เรียบร้อย ชนะด้วยความเร็ว <laughs> โอ้โห เฮ้ย ผมลืมปรับเวลตัวละครมาเนี่ย โอ้โห 1 นาที 12 เร็วกว่าดันเมื่อกี้หลายเท่าเลย แต่ดูว่าจะเกลือกว่าฟาร์มดันเมื่อกี้หรือเปล่า กลางๆ กลางๆ ไม่อะไรมาก กลางๆ กลางๆ แต่เดี๋ยวนะเบอร์นิดเราไม่ใช้อันนี้นี่หว่า เอาเกลือ <laughs> โอ้ ปึ๊บ โอ้ ไม่ถึง1นาที โอ้โห เล่นโคตรมัน <laughs> โอ้โห 56 วินาที มา ขออย่าเกลือ เอ่ม <laughs> เอ่ม เอ่ม ผมว่าเซตที่ใส่อยู่มันดีอยู่แล้วนะ โอเค <laughs> โอเคฮะ ก็ต้องจบแล้วนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้กับผมใน Zenless Zone Zero 1 วันกับเกลือนั่นเอง โอ้โห บอกเลยว่า 90% เกลือ <laughs> เฮ้ย แต่ก็พอได้อยู่ นิดนึง <laughs> โอเคฮะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้ที่ผมจะทำก็คือ ขออธิบายทุกคนไว้ก่อนเลยฮะ ในการปิดคลิปก็คือ ผมจะลงคลิปหลังจากนี้ 7 วันรวด โดยที่เป็นการชดเชยในการสัปดาห์ที่แล้วที่ผมติดกีฬาสีและ เอ้ย สัปดาห์ที่แล้วแล้วดิ เพราะว่าผมติดกีฬาสีสองอาทิตย์เลยอะ แล้วแบบลงคลิป 6 โมงเย็นบ้าง มีวันหนึ่งอะเกือบทุ่มอะ โอ้โห หลังจากนี้ผมจะชดเชยเวลา 7 วันนั่นเอง ผมจะลงคลิปรวดเลย เวลา 4 โมงเย็น เอ้ย 4 โมงครึ่งถึง 5 โมง ใช่ เอ้ย เสาร์อาทิตย์นี่ลง 9 โมง 7 โมง 8 โมงเหมือนเดิม โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาละ ไปละ เจอกันครับ